สวัสดีนะครับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม ช่องรายการดูดวงชะตาและโหราศาสตร์ไทยบน YouTube ที่นี่เราจะพาทุกท่านเปิดดวงชะตาอย่างละเอียดด้วยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว ผ่าดาววิเคราะห์จากวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดเพื่อทำนายทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายที่ต้องระมัดระวัง พร้อมแนวทางปรับใช้ในการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ ทาน ศีล ภาวนา เพื่อความสุขความเจริญและมั่นคง ก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปดูดวงชะตาที่อาจารย์จะส่งตรงถึงบ้านท่านทันทีเหมือน Delivery แห่งโชคลาภ ขอให้ทุกท่านพบกับความสำเร็จร่ำรวยเงินทองและเป็นมหาเศรษฐีไปพร้อมๆกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในดวงชะตาอิทธิพลดวงดาวในเดือนนี้จะมีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลง และจะส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านอย่างไรทั้ง สิบสอง ราศี นะครับ ในเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างทุกเดือนทั้งดวงชะตาไทย ดวงชะตาจีนนะครับเพราะฉะนั้นมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายก่อนเลยนะครับ ดวงแรกก็คือดาวพระพุธ พุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วคือวิ่งครับ ทำเร็วได้เร็วจะประสบความสำเร็จ นะ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที สิ่งใดก็แล้วแต่ซึ่งติดขัดเป็นอุปสรรคอยู่ก่อนหน้านี้ พอหลังจากวันที่ สิบเอ็ด กันยายนไปแล้ว ทุกอย่างจะราบรื่นด้วยดีนะครับ ตำแหน่งก็เป็นเกษตรและเป็นมหาอุด ดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารย้ายราศีวันที่ สิบสอง กันยายน หกแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อังคารนี้ย้ายเข้ามาทับกุมลัคนาชาวราศี ตุลเล็งชาวลัคนาราศีเมษ และจะส่งผลกับทั้ง สิบสอง ราศีในเรื่องราวซึ่งแตกต่างกันออกไป นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นอังคารเข้าสู่ราศีเมษ นะ แล้วก็ดาวพุธก่อนหน้านี้ก็เข้าสู่ราศี กันนะครับ ในดวงชะตาดาวต่อมาก็คือดาวพระเกตในดวงชะตาดาวเกตจะย้ายวันที่ สิบสาม กันยายน หกแปด เวลา สองทุ่มสี่สิบหกนาทีเกตนี้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ นะครับในดวงชะตาอยู่ประมาณสองเดือนนะ ต่อมาอิทธิพลดาวพระศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ว ศุกร์เสริฐวันที่สิบหกกันยายนหกแปด เวลาตีสี่สามสิบแปดนาทีศุกร์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ ราศีสิงห์ นะครับเล็งชาวลัคนาราศีกุมนะในดวงชะตา ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่สิบเจ็ดกันยายนหกแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับเข้าสู่ราศีกัน ต่อมาก็คือดาวพุธเสริฐอีก ดาวพุธนะครับก็เสริฐเข้าสู่ราศีตุลครับในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนหกแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีในดวงชะตา นะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีกุมแปดกันยาหกแปดตีหนึ่ง สองนาทีพระจันทร์ดับอยู่ราศีกันวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกแปดเวลาตีสองสี่สิบแปดนาทีนะครับและดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตามโหราศาสตร์จีนนะครับตั้งแต่วันที่แปดกันยายนหกแปดเป็นต้นไป เข้าสู่อีกหยิวนะครับเป็นเดือนไก่นะเดือนนี้จุดเด่นเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นการติดต่อสื่อสารและโอกาสใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะครับแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินปัญหาด้านสุขภาพและความใจร้อน นะครับดวงชะตาในเดือนนี้จะส่งผลดีกับ คนธาตุไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟเปี้ยหรือไฟเต่งนะครับก็ส่งผลในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับถ้าผ่าดาววิเคราะห์ห้าธาตุภาพรวม นะครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นคนธาตุไม้ในเดือนนี้พลังไม้เด่นที่สุดนะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้นะการสร้างสรรค์ความคิดเหมาะกับการวางแผนโครงการใหม่การเจรจาและการขยายเครือข่ายจะดีนะครับคนธาตุไฟเนี่ยไฟจะถูกไม้หนุนคุณจะมีแรงบันดาลใจสูงความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นลงมือทำสิ่งที่อยากทำใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่จึงจะดีนะครับคนธาตุดินเนี่ยนะดินอาจจะถูกไม้แย่งพลังไปบ้างนะครับคุณจะต้องวางแผนการงานการเงินให้ดีนะครับอาจจะมีรายจ่ายแอบแฝงอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนด้านการเงินตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายนิดนึง นะครับไม่ควรใช้จ่ายเงินเลยกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป นะครับแต่โอกาสที่ดีๆในเรื่องของภาระความรับผิดชอบหรือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับคนธาตุทองเนี่ยนะมีโอกาสชื่อเสียงเรื่องงานนะครับการเข้าสังคมนะเข้าหาผู้ใหญ่ทำงานร่วมกับคนมีอำนาจ มีโอกาสเพิ่มสูงนะครับคนธาตุน้ำเนี่ยนะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับดูแลระบบน้ำภายในร่างกายให้ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอจึงจะดีนะครับในดวงชะตาหรือถ้าคุณจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ก็สามารถทำได้ครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับดวงชะตาในเดือนกันยายนนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าในเดือนนี้ ก็จะเด่นในเรื่องของความสำเร็จจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ บุตรและบริวารเป็นสำคัญ นะครับอาจจะไม่สบายมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับมาพูดถึงดาวดวงแรกที่จะโคจรโยกย้ายราศีก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาดาวพุธจะเดินหน้าเสิร์ชเนี่ย ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเนี่ยพุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ ในภพมรณะตำแหน่งเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด นะครับในดวงชะตาในช่วงนี้เนี่ยนะระวังปัญหาเรื่องบุตรและบริวารอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายให้ระวังในเรื่องของการสูญเสียพลัดพรากนิดนึงใครที่มียังมีลูกตัวเล็กๆอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับเอออย่าปล่อยให้คลาดสายตาเลยนะอาจจะตกน้ำตกท่าได้อุบัติเหตุรถชนก็ต้องไม่ประมาท นะหรือถ้าใครเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การผ่าคลอดสูง นะครับเออก็ต้องระมัดระวัง นะในเรื่องของคำพูดและเอกสารสัญญาด้วยเช่นกัน นะครับเพราะพุธเป็นมรณะ ฮะ อันนี้มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาดาวอังคารย้ายราศีวันที่ สิบสอง กันยายน หกแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับอังคารนี้ย้ายตำแหน่งก็เป็นป่าเกษตรเข้าสู่ภพสู่พระ สู่พระคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาแล้วก็จะมีความสุขในครอบครัว ในช่วงนี้เพื่อน นะครับหรือสังคมให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับการงานที่ทำ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน นะครับแต่ก็ในระดับหนึ่ง ของชาวราศีกุมนะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกต นะในดวงชะตาดาวเกตนี้จะย้ายราศีวันที่ สิบสาม กันยายน หกแปด เวลา สองทุ่ม สี่สิบหก นาทีนี้เกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงถิ่นฐาน นะครับ หรือการเดินทาง มักจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด นะครับ เอออาจจะเดินทางไกลในช่วงนี้ชอบโดดเดี่ยว ไม่ค่อยที่จะยอมพึ่งญาติพี่น้องสักเท่าไหร่ นะ แต่ชาวราศีกุมในช่วงนี้ พยายามสวดมนต์แล้วไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนิดนึง นะครับ เพราะว่าเจ้าที่เนี่ย นะครับ ให้แล้วก็จะมีงูเข้าบ้าน นะ อาจจะเป็นงูเจ้าที่ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำร้ายนะครับ ก็ให้ไล่ออกไปอ่ะนะ เออ หรือไม่ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่ นะ แต่ควรไหว้เจ้าที่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิเจ้าที่หรือศาลตี่จูเอียะ นะครับ เจ้าที่จะมาบอกโชคลาภให้กับชาวราศีกุมนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เอาเวลาตีสี่ครับ สิบหก กันยา หกแปด เวลาตีสี่ครึ่ง ดาวศุกร์นี้เข้าสู่ภพปัตตนิ เป็นนรอุดมเกณฑ์นะครับ คือเกณฑ์เศรษฐี นะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นเศรษฐีหรือไม่ การเงินคุณ ระดับไหนล่ะ เออ ถ้าระดับ หมื่นก็หมื่นแสนก็แสนล้านก็ล้าน แล้วแต่นะ อืม แต่ดาวการเงินกระดุมพระ นะครับพฤหัสอยู่ปุตตะเป็นประ ก็ในระดับหนึ่ง แต่ก็ขอให้คนกุมได้เยอะๆแล้วกัน เพราะดวงชะตาคุณมีเสาราหูกุมรักเนี่ย ดวงชะตามีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตครับ ก็ขอให้ร่ำรวย ไม่ว่าจะซื้อ ลอตเตอรี่เลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ถูกขอให้มีโชคมีลาภ นะครับ ให้ระวังในเรื่องของความเสียหายหรือการเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป ของชาวราศีกุม นะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาครับ เออ ในดวงชะตาแล้วก็จะมีสัญญาข้อตกลงกับญาติผู้ใหญ่ ด้วยเช่นกันจะมีความสำเร็จนะครับ นะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพ มรณะครับ ปัตตนิมรณะครับ และบ่งบอกได้ว่าคนราศีกุมในช่วงนี้คุณอยากที่จะไปไกลๆ เช่นเดินทางไกลบ้านไปกินข้าวไกลบ้านไปทำบุญไกลบ้านหรือไปต่างประเทศ ในช่วงนี้ถ้าในด้านของความรักเนี่ยร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม ดวงชะตาช่วงนี้แก้ดวงนะครับ โดยการ นะห่างกับคนรักคู่ครอง จะดีหนึ่งเดือน นะครับเช่นนอนห้องเดียวกันแยกเตียง นอนบ้านเดียวกันแยกห้อง แค่เดือนเดียวครับเออเพื่อเป็นการแก้ดวงชะตามันจะได้ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆถ้าคุณจะ ทำธุรกิจหุ้นส่วน ในเดือนนี้ควรทำด้วยตัวของคุณเองจะดีไม่ควรร่วมหุ้นส่วนกับใคร อาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวัง นะครับในดวงชะตา มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธ ในดวงเนี่ยดาวพุธจะเดินหน้าเสิร์ชอีกอย่างรวดเร็ววันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพสู่พระ ก็จะมีความสำเร็จ นะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะครับปุตตะบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาใช้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับและดวงชะตาก็จะมีชื่อเสียงต่างถิ่นต่างแดนไกล นะแต่แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียง ระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารและคำพูด นะครับอาจจะมีเรื่องวิวาทะการผิดใจหรือการทะเลาะเข้าใจผิดกันได้ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวราศีกุม นะครับมาพูดถึงในด้านของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีหนึ่งสองนาทีพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่กุมครับกุมรัก ยังไงจะมีโชคลาภความสำเร็จ หรืออาจจะฝัน ถ้าคุณฝันอะไรก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นจะมีโชคลาภนะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับ ในดวงชะตาพระจันทร์จะดับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกแปด เวลาตีสองสี่สิบแปดนาที นะครับพระจันทร์ดับเนี่ยอยู่ที่ราศีกัน เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายไม่ดีอาจจะมีรายจ่ายมีเรื่องเสียเงินเสียทอง ต้องระวังไว้นิดนึง นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณความรักก็ระวังห่างๆเหินนิดนึง นะการเงินก็จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คุณให้ความสนใจ นะครับการงานก็มีโอกาสที่จะสำเร็จที่ดีนะพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้นิดนึงของชาวราศีกุม อันนี้คือต่อมามาพูดถึงคำพยากรณ์สรุปโดยภาพรวม นะครับคนราศีกุมในเดือนนี้ การงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้า แต่ให้ระวังคำพูดกับเพื่อนร่วมงาน นะครับดาวการเงิน ด้านการเงินคุณเนี่ยจะมีโชคลาภแบบฟุกๆ แต่ไม่ควรเสี่ยงโชคมากนัก นะครับ ในเรื่องของความรักนะจะต้องให้เวลาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนิดนึง นะครับให้เวลากันหน่อย นะแต่ว่าในเดือนนี้หนึ่งเดือนไม่ควรต้องแยกนะครับ สมมุติทำกิจกรรมร่วมกันได้สุดท้ายก็ต่างคนต่างกลับที่นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ ควรทำบุญเกี่ยวข้องกับการบูชาพระราหู นะครับพระราหูหรือ ถวายของดำ นะเป็นมงคลนะครับสวดมนต์ไหว้พระหรือไปไหว้วัดพระราหูเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวคุณเองได้ เป็นมงคลนะครับ นะอันนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตาสิบสองราศีของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ